ได้เวลารีวิวรองเท้าคู่นี้สักทีนะครับ หลังจากที่บอกเพื่อนๆมาแล้วว่ารอคู่นี้มานาน adidas Supernova Prima ครับ จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาตามกันในคลิปนี้ได้เลยครับเพื่อนๆครับ มาแล้วครับ Supernova Prima ครับ รองเท้าคู่นี้เป็น Daily Trainer ในตระกูลของ Supernova นะครับเพื่อนๆครับ ที่ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วใน Supernova Rise การกลับมาอีกครั้งหนึ่งของ Supernova มันเป็นรองเท้า segment ที่ adidas นั้นขาดช่วงไปไม่ได้ทำตลาดในตลาดนี้ คือเขาดังใน Adizero รองเท้า Racing พวกนี้เขาดังมาก แต่รองเท้าที่เป็นระดับ mass คนทั่วๆไปใส่กันที่ไม่ได้เน้นทำความเร็วมากนักเนี่ยนะครับ ก็ไม่ค่อยได้มีอะไรตัวอะไรคู่ไหนรุ่นไหนที่มันออกมากระตุ้นให้คนสนใจกันได้ จนเมื่อปลายปีที่แล้วที่มันมีตัวของ Supernova Series ที่มันมีการกลับมา reboot ทำใหม่ทั้งหมดนะครับ ตอนที่ผมรีวิวคู่นี้ไปคู่แรกก็คือ Supernova Rise นะเขาใช้ชื่อ Rise ก็คือกลับมาเกิดใหม่ครั้งหนึ่งนะ ลุกขึ้น <laughs> นะในรุ่นนี้นะครับ ในซีรีส์ Supernova Rise ก็จะมี Supernova Solution Supernova Style อีกรุ่นหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวละครที่มันซ่อนอยู่และมันเพิ่งวางจำหน่ายเมื่อไม่นานมานี้นั่นก็คือคู่นี้ครับ Supernova Prima ครับ Prima กับ Rise เนี่ยต่างกันตรงที่ผมสังเกตจุดต่างเลยนะ นั่นก็คือคู่นี้จะมีโฟม Dream Strike Plus เนี่ยมากขึ้นนะครับ 13% เมื่อเทียบกันแล้วกับตัว Rise เดิมนะฮะ แล้วก็ตัวของบริเวณลิ้นรองเท้าที่มีการปรับใหม่ จากเดิมในรุ่นตัว Rise จะเป็นบุนุ่มหนาแบบนี้นะครับ แต่ตัว Prima จะเป็นแบบบางนะ บางหน่อยนะครับ แล้วก็ยังมีบุอยู่บุนุ่มนิดนึง แต่จะบางกว่า แล้วก็ตัวของโฟมนะที่บอกไปว่าหนาขึ้นนะครับ หนาขึ้น 13% ผมพยายามส่องดูแล้วแหละว่าหนาขึ้นตรงไหนต่างกันยังไงบ้าง แต่ก็หาอยู่นะ ยังหาไม่เจอนะฮะว่าต่างกันว่ามันหนาขึ้นประมาณไหนนะ เมื่อกี้พูดกันไปยาวเลย ไปบอกความแตกต่างมาแล้ว เจาะจุดเด่นของรองเท้ารุ่นนี้นะครับ Supernova Prima มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ โฟมเป็น Dream Strike Plus นะครับ เป็นโฟมที่ใช้วัสดุ Bio Base PEBA นะ Bio Base PEBA PEBA ก็จะอยู่ในโฟมที่เป็นตัวท็อปของรองเท้า Super Shoe ในหลาย ๆ แบรนด์ในหลาย ๆ รุ่นนะครับ แต่ของ Lightstrike Pro มันจะ ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็น TPEE มั้ง TPEE แต่คู่นี้ก็จะได้แรงบันดาลใจมาจาก Lightstrike Pro นะครับ หมายถึงตัวการขึ้นโฟมนะ คือวัสดุต่างกันแต่ผมว่าการปรับสูตรวิธีการปรับสูตรจูนโฟมต่างๆเนี่ยเขาคงพยายามทำให้มันใกล้เคียงกับ Lightstrike Pro นั่นแหละ ต่อมานะครับ Support Rod Support Rod นี่นะครับ เน้นเรื่องของการ Support Rod อยู่ตรงไหน หาอยู่ อ๋อ เจอแล้ว ตรงนี้นะครับ Support Rod นี่นะครับ ถ้าใน Adizero จะเป็น Energy Rod ใช่ไหมแต่ใน Supernova จะเป็น Support Rod Support Rod Support Rod นี้มีนะครับมีเหมือนกันตรงนี้แหละแกนนี้แหละแกนเนี้ย แกนแข็งๆตรงนี้ครับ เนี่ยแกนแข็งๆสีชมพูแกนแข็งๆสีชมพูส่วนสีขาวข้างในนี่เป็นเนื้อโฟมถ้าใน Supernova Rise ก็แกนตัวนี้สี เทาๆเนี่ยนะครับ โอเคนะครับ เอาโซก็เต็มผืนเลยมีแค่บริเวณตรงนี้ที่เหลือไว้แต่ เอาโซเนี่ยมี2ส่วนเอาโซมีส่วนที่เป็นสีชมพูตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เป็นเอาโซชุดที่1แล้วมันมีอีกซ้อนอีกชั้นหนึ่งเป็นเอาโซใสๆ อีกชั้นหนึ่งนะครับซึ่งผมคิดว่ามันลงในจุดที่น่าจะเสียดสี นะค่อนข้างเยอะคือก็จะเน้นเรื่องความทนทานเพิ่มความทนทานเข้าไปมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ดูของตัวนี้สิเห็นไหม เหมือนกันเลยแต่ของ Rise จะมีตรงนี้เติมเข้ามานิดนึงด้วยนะครับตรงนี้ก็จะมีเพิ่มเข้ามา แต่อันนี้จะไม่มี โอเคนะครับ หน้าผ้าเป็นเมช2ชั้นนะครับ แล้วก็ มีอะไรอีกล่ะไม่มีแล้วล่ะที่เหลือก็รายละเอียดเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆเชือกเป็นแบบไนล่อนธรรมดานะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษมากลิ้นรองเท้าเป็นแบบบางนะ เป็นแบบบางแบบนี้เลย บางแล้วก็มีบุนุ่มบริเวณหลังเท้าเล็กน้อยนะครับตรงนี้บุนุ่มหลังเท้าเล็กน้อยนะฮะ รอบข้อเท้าตรงนี้ก็เป็นแบบบุนุ่มหมดนะครับบุนุ่มหนานุ่มเลยจริงๆน่าจะลดตรงนี้นิดนึงเนาะ ผมว่ามันเหมือนกันเกินไปอ่ะ จ่ายเพิ่มต้อง 1,300 เนี่ยถ้าลดตรงนี้บางๆหน่อยก็ดีนะจะได้ดูซิ่งๆขึ้นมานิดนึงน้ำหนักอาจจะลดลงหน่อยนะครับแต่ก็เป็นรองเท้า Daily Trainer ไงเขาก็จะเน้นเรื่องความสะดวกสบายในการสวมใส่มากกว่านะครับโครงตรงนี้มี heel counter ตรงนี้แข็งเลยนะฮะ แข็งเลยนะครับก็เน้นเรื่องความมั่นคงเข้าไปด้วยนะครับ โฟม Dream Side Strike Plus นี่จริงๆแล้วจับมันกดแล้วนุ่มมากนะ ดูสีสันก่อนคู่นี้ต่อมามาดูที่สีสันแล้วก็ดีไซน์นะครับ สีส้มนะ สีส้มสวยสดเลยแหละแต่ตอนนี้ผมเห็นมีหลายหลายสีแล้วนะครับ ของผู้ชายก็จะมีสีเทาด้วยนะมีสีเทาแล้วก็ตัดด้วยสีเขียวมะนาวอีกคู่หนึ่งนะครับ บนเว็บไซต์เสียดายนะเราก็ซื้อสีนี้มาแล้วจริงๆอยากได้สีอื่นมากกว่า <laughs> มันสีมันแสบตาไปหน่อยครับ โอเคนะครับดูดีไซน์ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าดูดีไซน์เทียบจากของเดิม ก็จะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะ Rise กับตัว Prima นี่ดีไซน์นี่ไม่ค่อยต่างกันเลยนะครับ ออกมาในโทนเดียวกัน นี่ไงมันจะชัดเจนมากเลยตรงนี้ถ้าเพื่อนๆดูสังเกตว่าโฟมหนากว่านะครับเห็นไหม โฟมจะหนากว่า ก็ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปฟังความคิดเห็นของผมนะครับหลังจากที่ใส่คู่นี้ Supernova Prima ทดสอบแล้วเป็นยังไงบ้างเชิญครับ สำหรับตัว Supernova Prima นะครับใส่แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ เรื่องแรกการสวมใส่ก่อน ใส่สบาย ยังคงคอนเซปต์รองเท้า Daily Trainer ใส่ทุกวัน แล้วก็ใส่สบาย เหมือนกับที่เคยใส่ใน Supernova Rise นะครับ ผมหน้าเท้าปกติใส่คู่นี้ได้ตรงไซส์ 9.5 UK 10 US ใส่แล้วพอดีพอดีไม่ได้กว้างมากนะครับจนเกินไปแต่มันก็พอขยับนิ้วเท้าได้เล็กน้อยนะครับ ส่วนบริเวณของตัว ส้นเท้านะไม่มีการเสียดสีเวลาที่เราเดินเราวิ่งนะครับ แล้วก็ส้นเท้าไม่หลุดออกจากเท้าด้วยนะครับ รองเท้าก็คือติดเท้าไปตลอดทางนะครับ อันนี้คือเรื่องของการสวมใส่นะครับ มาต่อกันที่ feel ของตัวโฟมบ้างนะครับ โฟม Dream Strike Plus นะครับที่ได้แรงบันดาลใจมาจากตัว Light Strike Pro นะครับ คู่นี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาแต่ตัวโฟมเนี่ย feel มันไม่เหมือน Light Strike Pro นะเพื่อนๆ โฟมยังคงมีความแน่นนะครับ แล้วก็มีความนุ่ม แต่มันจะแน่นนะแน่นมากกว่านุ่ม ทางนี้มันจะนุ่มตัวมากกว่าตัวของ Rise นะครับ ถ้าใครเคยใส่ Rise มาแล้วแล้วไม่ชอบก็คือผมคิดว่า Prima คู่นี้น่าจะตอบโจทย์กว่า เพราะว่ามันนุ่มขึ้นนะครับ โฟมมีความนุ่มขึ้นมากกว่าตัว Rise นะครับ แต่ยังคงมีความ firm แล้วก็เพิ่มเติมความมั่นคง ก็คือมันช่วยเรื่องของความมั่นคงนั่นแหละ พอโฟมมัน firm เข้ามามันก็ช่วยเรื่องความมั่นคง แต่อย่าคาดหวังนะครับเพื่อนๆครับอย่าคาดหวังว่าโฟมมันจะเด้งนะฮะตอบสนองดีเหมือนกับเวลาที่เราใส่พวก Light Strike หรือ Light Strike Pro นะครับโฟมตัวนี้จะไม่เหมือนกัน โฟมตัวนี้มันสำหรับรองเท้าที่ใส่วิ่งทุกวันนะครับซ้อมทุกโอกาสนะวิ่งแบบ easy นะวิ่งแบบ jogging นะ daily trainer ธรรมดาธรรมดา อาจจะขยับขึ้น tempo นิดหน่อย แต่คงจะเอาไปใส่ tempo ไม่สนุก ถ้าเทียบกับพวกตระกูล Adizero นะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ถ้าจะแนะนำว่าเหมาะกับใครเนี่ยผมก็คือสำหรับคนที่เริ่มต้นวิ่งนะครับ มีงบถึง 6,000 นะ แล้วก็อยากได้โฟมที่นุ่มหน่อยใส่สบายนะครับ Supernova Prima เนี่ยน่าจะเป็นคำตอบได้ เสริมให้อีกนิดนึงนะครับ คู่นี้เนี่ยผมรู้สึกความกลิ้ง มันมีความกลิ้ง ความไหลอะไรที่เพิ่มมากขึ้นนะบริเวณหน้าเท้านะครับ หน้าเท้าโดยเฉพาะมุมปลายเท้าด้านนอก ข้างเท้าด้านนอก นิ้วก้อยอ่ะนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยเนี่ยครับ feel มันเหมือนใส่ตระกูล Adizero อ่ะตระกูล Adizero เขาจะ เฉือนบริเวณหน้าเท้าตรงนิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย เฉือนเนื้อ เฉือนรองเท้าชันขึ้นนะครับ ซึ่งตัวทรงของรองเท้าที่ปรับให้ชันขึ้นเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะช่วยเรื่องของจังหวะ transition การเปลี่ยนเท้านะให้มัน smooth ขึ้นนะครับ ลดภาระให้เรานะออกแรงได้น้อยลง มันก็ช่วยให้เรากลิ้งไปข้างหน้าได้ง่ายขึ้นง่ายขึ้นนะครับ ก็อันนี้เป็นความคิดเห็นของผมที่ได้สัมผัสคู่นี้ครับ adidas Supernova Prima ครับเพื่อนๆครับ ถ้าเทียบกันนะครับเพื่อนๆครับระหว่างตัว Supernova Rise กับ Supernova Prima เนี่ยตอนนี้ผมใส่คนละข้างนะผมใส่ Prima ที่เท้าซ้ายแล้วก็ Nova Rise เนี่ยเท้าขวาครับ ความรู้สึกที่รู้สึกได้จากตัวโฟมที่มากขึ้น 13% Dream Strike Plus ใน Prima มากกว่าใน Rise เนี่ยประมาณ 13% นะครับความรู้สึกที่ได้เลยก็คือ ความนุ่มที่เติมเข้ามา หลายๆคนเคยลอง Rise แล้วรู้สึกว่า มันแน่นมากนะมัน ออกไปทางแน่น นะไม่ได้นุ่มอย่างที่คิดนะครับพอมาเจอในรุ่นนี้เนี่ยตัว Supernova Prima เนี่ยครับความรู้สึกที่นุ่มเนี่ยมันถูกเติมเข้ามา ให้เรารู้สึกว่ามันมีความนุ่มขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ในจังหวะที่เราวิ่งเนี่ยครับ เราก็รู้สึกได้เลยนะพอใส่2คู่เทียบกันแล้วชัดเจนนะครับ เรารู้สึกนุ่มขึ้นมาแล้วก็โฟมมันมีปริมาณที่มากขึ้นเราก็รู้สึกว่าเราสูงขึ้นมาด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันเนี้ยผมสัมผัสได้แบบชัดๆเลยนะนั่นก็คือความกลิ้งของรองเท้านะครับ ไม่แน่ใจว่าองศาเขามีการปรับอะไรเข้ามาไหมแต่ผมสัมผัสได้ถึงความกลิ้ง ของ Prima ที่มากกว่า Rise นะครับ ในรุ่นเดิม Rise เนี่ยมันจะแบบลงเท้าไปปั๊บ มันจะไม่มีความกลิ้งให้แบบช่วยเราส่งตัวไปข้างหน้า มากอย่างตัว Prima นี่ชัดเจนนะครับว่ากลิ้งเท้าได้แบบ ง่ายขึ้นสนุกขึ้น ช่วยให้เรา ลดภาระในการใช้กล้ามเนื้อในการวิ่งระยะไกลได้ดีขึ้นนะครับ ก็เนี่ยเป็นความแตกต่างที่ชัดเจนส่วนเรื่องการสวมใส่อะไรผมว่าข้างในไม่ต่างกันมากอ๋อโทษทีมันมีต่างกันนิดนึงก็คือบริเวณลิ้นรองเท้าที่ Prima เนี่ยจะทำเป็นลิ้นแบบบางแทนนะครับจากเดิมในรุ่นของ Rise เนี่ยจะใช้เป็นลิ้นบุนุ่มแบบหนานะครับซึ่งมันก็ช่วยกระชับเท้าดีแต่พอมันเป็นแบบบางเนี่ยเพื่อนๆ ถ้าเรารัดเชือกแน่นเกินไปนิดนึงมันก็จะไปกดหลังเท้าไงอันนี้ก็ต้องลองดูนะครับเวลาที่ถ้าเป็นลิ้นรองเท้าแบบบางควรจะต้องคลายตัวเชือกรองเท้านิดหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกดหลังเท้าแน่นจนเกินไปนะซึ่งในตัวของ Rise เนี่ยมันเป็น ลิ้นรองเท้าแบบหนามันก็เลยไม่รู้สึกขนาดนั้นนะครับอันนี้เป็นส่วนความต่างส่วนหน้าเท้าโอเคเท่าๆกันเพราะฉะนั้นถ้าใครเคยใส่ Supernova Rise มานะครับใส่ตรงไซส์มา 9.5 UK 10 US นะครับอย่างผมเนี่ยใส่เนี่ยสามารถขยับมาใส่ Prima ได้เลยนะเพราะ Prima ตัวนี้ผมก็ซื้อออนไลน์ มันก็ไม่ได้รู้ไซส์ก็คือเอาตรงไซส์นี่แหละนะครับอยากรู้ว่า 10 US เท่ากันจะเป็นยังไงบ้างเรื่องน้ำหนักโอ้อันนี้ก็แอบตกใจนิดนึงเหมือนเพราะมันหนักเท่ากันประมาณ299 กรัมในขนาด 10 US 9.5 UK เท่ากันเลยนะครับ ทั้งที่โฟม Dream Size ที่เพิ่มขึ้น 13% เนี่ย ก็แปลว่าเขาอาจจะไปลดตัว outsole แล้วก็เอาไปปรับตัวลิ้นรองเท้าไง ไปทอนลิ้นรองเท้าลงทำให้น้ำหนักมันเลยกลับมาใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าอย่างนั้น 2 คู่นี้ถ้า Rise กับ Prima เนี่ยมันเหมาะกับใครบ้างเนี่ยครับผมก็คิดว่าใครอยากได้นุ่มหน่อย รองเท้าที่มีความนุ่มขึ้นมานิดนึงนะก็อาจจะต้องเลือกตัว Prima ถ้างบถึงด้วยนะเพราะ 6,000 บาทนะครับมันจะแพงกว่าประมาณสัก 1,300 แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้เน้นมากก็เอาแบบโอเค firm หน่อยก็ได้แน่นหน่อยก็ได้นิดนึงไม่มีปัญหานะครับไปลองดูที่ร้านนะผมว่าตัวRise ก็ยังโอเคอยู่ 4,700 บาทนะครับ ก็เลือก 2 ทางได้แบบนี้เลยนะโอเคนะครับก็นี่เปรียบเทียบกันระหว่าง 2 คู่นี้ครับระหว่าง Supernova Rise นะครับและก็ Supernova Prima ครับ โอเคกลับมานะครับมาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้ครับ Supernova Prima นะครับส้นเท้าสูงอยู่ที่ 38 มิลลิเมตรนะครับหน้าเท้าสูงที่ 30 drop อยู่ที่ 8 ครับน้ำหนัก 10 US 9.5 UK อยู่ที่ 298 กรัมในขนาด 10 US หรือ 9.5 UK นะครับราคา 6,000 บาท 6,000 บาทนะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบกันแล้วกับ Supernova Rise นะครับคู่นี้ Supernova Rise นะสีเขียวดำนี่นะ ส้นเท้าเนี่ย ส้นเท้าของ Supernova Rise อยู่ที่ 35 นะครับหน้าเท้าสูงอยู่ที่ 25 drop 10 นะ 4,700 บาท drop 10 นะครับน้ำหนักเท่ากันเลย 298 กรัม 10 US 9.5 UK เท่ากันนะครับ คู่นี้จะมีโฟมหนากว่าประมาณ 13% นะซึ่งก็จะเทียบกันแล้วก็เนี่ยหนากว่าจริงๆส้นเท้า 38 ส้นเท้า 35 นะครับหน้าเท้าสูง 30 หน้าเท้าสูง 25 นะก็โฟมหนากว่านะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับรองเท้าคู่นี้ครับ Supernova Prima จาก adidas ครับชอบไม่ชอบคู่นี้ยังไงช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับและสุดท้ายนะครับเพื่อนๆครับไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดนะครับแต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณอยากให้เพื่อนๆไปลองกันที่ร้านจะได้รู้ว่าตัวเองนั้นชอบแบบไหนชอบสไตล์ไหนนะครับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีบ๊ายบาย